ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตชนบทได้มีหญิงกำพร้าคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าเดือนเพ็ญเธออาศัยอยู่กับพ่อสองคนนับตั้งแต่แม่ได้ตายจากไปพอการเวลาผ่านไปพ่อของเดือนเพ็ญก็ได้แต่งงานใหม่กับหญิงม่ายลูกติดเธอมีชื่อว่าน้าสายใจ นับตั้งแต่พ่อพาเมียใหม่เข้าบ้านจากนั้นความรักความอบอุ่นที่เดือนเพ็ญเคยได้รับมาตลอดก็หายไปเพราะน้าสายใจมักจะกลั่นแกล้งเดือนเพ็ญทุกครั้งที่พ่อไม่อยู่บ้านโดยที่เธอชอบใช้ให้ทำงานสารพัดในบ้านแต่เดือนเพ็ญก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟังเพราะกลัวว่าพ่อจะไม่สบายใจ พอการเวลาผ่านไปไม่ถึงห้าปีพ่อของเดือนเพ็ญก็ได้ป่วยและเสียชีวิตในเวลาต่อมานับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเดือนเพ็ญก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียวดายอาศัยอยู่กับน้าสายใจและลูกชายของเขาบ้านซึ่งเป็นมรดกของพ่อกับแม่ของเดือนเพ็ญหลังจากนั้นก็ได้ตกอยู่ในอำนาจของน้าสายใจผู้เป็นใหญ่ในบ้านส่วนเดือนเพ็ญก็ไม่ต่างจากผู้อาศัยในแต่ละวันจะถูกน้าสายใจเรียกใช้อย่างทาสนับตั้งแต่ซักผ้าถูบ้านทำกับข้าวงานบ้านทุกอย่างเดือนเพ็ญจะต้องทำคนเดียวทั้งหมดส่วนน้าสายใจและลูกชายได้แต่นั่งกินนอนกินโดยที่ไม่เคยนึกสงสารเดือนเพ็ญแม้แต่น้อย นี่นางเดือนเพ็ญแกซักผ้าเสร็จหรือยังข้าปวดเมื่อยรีบมานวดขาให้ข้าเร็วๆเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวหนูเก็บของก่อนนะแล้วจะนวดให้ น้าสายใจปวดเมื่อยตรงไหนจ้าเดี๋ยวหนูจะนวดให้ อย่าบอกนะว่าแกแอบไปคบกับหนุ่มๆอยู่ท่าน้ำน่ะเห็นหนีลงไปซักผ้าตั้งนานไม่เห็นมา เปล่าจ้ะน้าสายใจเพนก็ไปซักผ้าตามปกตินั่นแหละเสร็จแล้วก็รีบกลับมาเลยจ้ะ ดีแล้วทำการทำงานอะไรน่ะให้ตั้งใจทำอย่าแอบอู้งานเดียวจะเคยตัวจ้ะนะเพนจะจำไว้ดีอย่าให้ข้ารู้นะว่าแกไปอ่อยผู้ชายบ้านใต้บ้านเหนืออยู่ท่าน้ำนะถ้าข้ารู้นะข้าจะเฆี่ยนแกให้หลังลายเลยคอยดู หนูไม่ทำหรอกจ้า ดีขอให้ทำได้อย่างที่พูดเถอะเป็นผู้หญิงยิงเรือนไม่ใช่ไปอู้ไปอ่อยผู้ชายอยู่ได้งานบ้านงานเรือนไม่เป็นโลเป็นพายแบบนั้นมันก็ไม่ดีในแต่ละวันหลังจากว่างจากทำงานต่างๆภายในบ้านจากนั้นก็มักจะโดนน้าสายใจเรียกใช้ให้ทำนู่นทำนี่เป็นต้นคือนวดแข้งนวดขาให้เธอเป็นประจำและเธอก็มักจะโดนจิกโดนว่าแบบนี้แทบทุกวันส่วนเดินเพนได้แต่อดทนอดกลั้นก้มหน้าทำงานตามหน้าที่ให้เสร็จไปในแต่ละวันโดยที่ไม่รู้เลยว่าจะหลุดพ้นจากอำนาจของน้าสายใจไปได้วันไหน บางวันเดือนเพ็ญมักจะไปนั่งเศร้าในท่าน้ำคนเดียว เธอคิดถึงพ่อและแม่ที่จากไปแบบไม่มีวันหวนกลับ นึกลำพึงลำพันอยู่คนเดียวว่าทำไมพ่อกับแม่จึงด่วนจากไปเร็วขนาดนี้ ปล่อยให้ตนเผชิญกับโชคชะตาอยู่เพียงลำพังนอกจากจะไม่มีสิทธิ์ในบ้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสมบัติของพ่อกับแม่แล้ว แม้แต่ชีวิตของตัวเองยังหาความอิสรภาพไม่ได้ ต้องโดนแม่ใหม่จิกหัวไซเยี่ยงทาส คิดแล้วก็นึกน้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเวรกรรมแต่ปางไหน จึงทำให้ชีวิตมาเจอกับความทุกข์ความทรมานแบบนี้ ส่วนฝั่งนายเมฆที่เป็นลูกติดของน้าสายใจ พอตื่นจากนอนก็รีบออกจากบ้านไปหาเที่ยวเล่นด้วยความสบายใจ ไอ้เมฆนี่แต่ละวันมันออกไปไหนของมันเนี่ยเออไอ้ลูกคนเนี้ยมันไปเที่ยวเล่นของมันทุกวันเลย แล้วต่อไปมันจะเป็นคู่เป็นคนดังคนอื่นเขาบ้างไหมเนี่ย นางเพนถ้าแกถูพื้นเสร็จแล้วแกก็อย่าลืมไปซักผ้าซักผ่อนล่ะ จ้านะเพนใกล้จะเสร็จแล้วจ้านางสายใจได้แต่บ่นตามหลังลูกชาย เพราะในแต่ละวันเขามักจะออกไปเที่ยวเล่นตามประสาวัยรุ่น ถึงจะโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่เขาก็ไม่รู้ทำการทำงาน เพราะแม่สอนมาตั้งแต่เด็ก แม่ลูกออกไปไหนทุกวันฮะ ไม่กินข้าวกินปลาบ้างเลยเหรอลูก
ผมไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆมาครับแม่ ผมยังไม่หิวข้าวหรอกเดี๋ยวตื่นนอนค่อยทานก็แล้วกัน
ตอนนี้แม่เห็นลูกออกจากบ้านทุกวันเลยนะ ไปทำอะไรนักหนาฮะ
ผมก็ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนตามประสานั่นละแม่ ห่วงอะไรนักหนา
จะคบใครต้องดูให้ดีๆนะลูก ไม่ใช่ว่าหาคนไม่ดีมาเป็นลูกสะใภ้แม่นะ แม่ไม่เอานะจะบอกให้
ผมรู้นะแม่ ไม่ต้องห่วงหรอก นอนก่อนนะ เดี๋ยวตื่นมาค่อยทานข้าว
เออเออแกนอนเถอะ เดี๋ยวแม่จะไปตามนางเพนมาทำกับข้าวไว้ก่อนพอพูดเสร็จก็เดินลงจากบ้านไปตามเดือนเพ็ญที่ท่าน้ำ โดยที่เขาไม่คิดสนใจเลยว่าอีกคนทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ชาวบ้านทั่วไปต่างก็รับรู้และนึกสงสารเดือนเพ็ญเป็นอย่างมาก แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ นางเพนแกซักผ้านะจนจะเสร็จหรือยังฮะ ถ้าเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านสิ ไปทำกับข้าวกับปลาให้ไอ้เมฆมันกินน่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะนะ เดี๋ยวก็กลับแล้ว รอก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแกแอบคุยผู้ชายอยู่แถวนี้จนลืมเวล่ำเวลานะ อย่าให้ข้ารู้นะนางเพน ถ้าข้ารู้ข้าจะเฆี่ยนให้หลังลายเลยจะบอกให้ ไม่ใช่หรอกจ้ะนะ หนูเร่งมืออยู่เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดือนเพ็ญต้องทนอยู่กับการกดขี่ของน้าสายใจแบบนี้ทุกๆวัน จนไม่มีเวลาจะไปเปิดหูเปิดตานั่งเล่นกับเพื่อนอย่างคนอื่นๆเขา ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นต่างก็รับรู้พฤติกรรมของน้าสายใจแม่เลี้ยงใจร้าย แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง ได้แต่นึกสงสารเดือนเพ็ญผู้อาภัพและนึกสาปแช่งนางสายใจว่าสักวันกรรมจะต้องตามสนอง นางเพ็ญแกทำงานใกล้จะเสร็จหรือยังฮะ ข้าหิวข้าวลำไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย ไปทำกับข้าวมากินสิ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะนะ รอแป๊บหนึ่งนะ แกทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม ซักซ้าอยู่ได้ เดี๋ยวโรคกระเพาะข้ากำเริบแกต้องรับผิดชอบนะจะบอกให้ ทำอะไรไม่รู้จักเวล่ำเวลา กับข้าวได้แล้วจ้ะ หนูทำแกงปลากำลังร้อนๆเลย แกทำกับข้าวนะ ทำสะอาดสะอ้านบ้างหรือเปล่านางเพน ไม่ใช่ว่าเอาอะไรลงไปใส่ให้ข้ากินนะ ถ้าข้ารู้นะ ข้าจะให้แกอดข้าวเลยจะบอกให้ ไม่มีหรอกนะ หนูทำยังสะอาดเลย แถมอร่อยด้วย เออ อร่อยก็ดีแล้ว ถ้างั้นแกจะไปไหนก็ไปเถอะไป ไปหาทำงานทำการนู่น ข้าจะกินข้าว จ้ะ เดี๋ยวหนูจะไปซักผ้าก่อนพอทำกับข้าวให้แม่เลี้ยงเสร็จเดือนเพ็ญก็เก็บเสื้อผ้าลงไปซักที่ท่าน้ำตามเดิม นางสาวเดือนเพ็ญผู้อาภัพเธอได้เป็นที่หมายตาต้องใจของชายหนุ่มในหมู่บ้าน ชายคนนี้เขาเป็นคนยากจน แต่ก็เป็นคนดีมีเมตตา เขาได้เฝ้ามองเดือนเพ็ญมานาน และในที่สุดเขาก็ใช้ความกล้าเข้ามาทักทายเดือนเพ็ญในที่สุด
เดือนเพ็ญพี่ขอนั่งด้วยคนได้ไหม
ได้จ้ะพี่ เออ พี่มีธุระอะไรกับเดือนเพ็ญหรือเปล่าจ๊ะ
พี่ไม่มีธุระอะไรหรอก คือพี่เห็นเดือนเพ็ญทำงานงกๆคนเดียวทุกวัน พี่ก็เลยอยากมานั่งคุยเป็นเพื่อน
นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาก็มักจะมานั่งคุยเป็นเพื่อนเดือนเพ็ญทุกวัน ด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงทำให้ทั้งสองมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น อาจเป็นเพราะบุญนำพาวาสนาส่ง จึงทำให้ทั้งสองได้พบรักกัน และคงถึงเวลาที่เดือนเพ็ญจะได้หลุดพ้นจากบ่วงการกดขี่ของแม่เลี้ยง นับตั้งแต่เดือนเพ็ญได้รู้จักกับชายหนุ่มคนรู้ใจก็ทำให้ชีวิตเธอมีความสุขมีความหวังมากขึ้น หนึ่งปีผ่านไปชายหนุ่มคนนี้ก็มาสู่ขอเดือนเพ็ญ นับแต่วันนั้นเดือนเพ็ญก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านสามีอย่างมีความสุข ถึงแม้บ้านของสามีจะเป็นคนยากคนจน แต่เขาก็เป็นคนดีมีเมตตา เป็นคนขยันทำมาหากิน ดังนั้นจึงทำให้เดือนเพ็ญมีชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ส่วนฝั่งน้าสายใจและลูกชาย นับตั้งแต่เดือนเพ็ญได้ออกเรือนไปอยู่กับสามี เธอก็ได้แต่งเอาลูกสะใภ้เข้าบ้าน เพื่อหวังจะมีคนมาทำงานบ้านแทนเดือนเพ็ญ ในแต่ละวันนางสายใจ มักจะสอนลูกสะใภ้ให้รู้งานต่างๆภายในบ้าน ดังที่เดือนเพ็ญเคยทำมา ส่วนฝั่งลูกสะใภ้ก็ได้ทำตามที่แม่สามีได้บอกสอน โดยเธอคิดว่าแม่สามีก็เหมือนแม่ของตัวเองถึงแม้จะรู้ว่านิสัยแม่ผัวเป็นคนที่ชอบใช้ให้ทำนู่นทำนี่ตลอด แต่เธอก็ไม่เคยบ่นเคยว่า ไม่ว่าแม่สามีจะใช้ให้ทำงานอะไร เธอก็ทำตามทุกอย่างไม่เคยขัดข้อง แรกๆก็ทำให้ชีวิตครอบครัวของสายใจและลูกชายมีความสุขความอบอุ่นดี เพราะได้เห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝา แถมยังได้ครอบครองบ้านไม้หลังใหญ่ซึ่งเป็นสมบัติของผัว กับข้าวมาแล้วจ้าหนูทำแกงปลากับแกงไก่กำลังร้อนๆเชียวแม่รีบทานเลยนะ เออดีดีดีลูกแม่กำลังหิวอยู่พอดีเลยว่าแต่ไอ้เมฆมันหายหน้าหายตาไปไหนลูกวันนี้แม่ยังไม่เห็นหน้ามันเลยนะ เขาคงไปนั่งเล่นกับเพื่อนนะจ๊ะแม่ไปแถวๆนี้แหละสักพักคงกลับมา เออไอ้เมฆมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ไหนแต่ไรมามันก็ชอบไปหาเพื่อนอยู่เรื่อยค่อยๆบอกค่อยๆสอนมันไปเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นแล้วนะ จ้ะแม่หนูจะค่อยๆบอกเขาจ้ะเดี๋ยววันข้างหน้าก็คงจะดีขึ้นด้วยนิสัยตั้งแต่วัยเด็กแม่ก็ไม่เคยสอนให้ทำงานทำการในแต่ละวันมีแต่นั่งกินนอนกินดังนั้นพอโตขึ้นก็ยังติดนิสัยตั้งแต่วัยเด็กถึงแม้จะแต่งงานมีครอบครัวแต่นายเมฆก็ยังชอบไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนอยู่เหมือนเดิมทั้งนี้ก็เพราะได้แบบอย่างที่ไม่ดีมาจากแม่จนกระทั่งหลายปีผ่านไปฝ่ายนางสายใจผู้เป็นแม่ก็แก่เฒ่าเล้ายีลงตามกาลเวลาณบัดนี้กฎของกรรมที่นางสายใจได้เคยกระทำไว้ในเมื่อก่อนก็ได้ย้อนมาสนองให้เธอได้รับความทุกข์ความทรมานในช่วงบั้นปลายของชีวิตนั่นเอง พี่ฉันพูดตรงๆนะว่าฉันไม่ไหวกับแม่พี่จริงๆแต่ละวันไซนู่นไซนี่พูดอยู่ได้ทั้งวัน
เอออดทนหน่อยก็แล้วกันแม่พี่เขาก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอดทนหน่อยนะไม่มีอะไรหรอก
ต่อไปฉันจะไม่ทำกับข้าวให้แกอีกแล้วนะอยากกินก็ทำกินเองเบื่อ
เออถ้าเหนื่อยไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวพี่จะบอกแม่เอง
ฉันก็เหลืออดนะพี่วันๆไม่ทำอะไรเลยไซอย่างเดียวฉันอดทนมาหลายปีแล้วและต่อไปนี่ฉันจะไม่อดทนอีกแล้วรู้ไหมฝ่ายลูกสะใภ้ได้ประกาศว่าต่อไปจะไม่ดูแลแม่สามีอีกแล้วเนื่องด้วยความเกลียดชังที่ล้นออกมาจากเบื้องลึกของหัวใจ
ไอ้เมฆเมียแกตื่นนอนหรือยังแม่หิวข้าวแล้วลูกมาทำกับข้าวให้แม่กินทีสิเมื่อไหร่พวกแกจะตื่นนอนเนี่ยจะเที่ยงวันอยู่แล้วไม่ทำการทำงานเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยหรือ แม่แม่จะบ่นอยู่ทำไมฮะคนจะหลับจะนอนถ้าหิวก็ไปหาทำกินเองสิตีนมือก็มีไซคนอื่นอยู่ได้รำคาญ นางนี่แกเป็นลูกสะใภ้ข้านะข้าแก่ปูนนี้แล้วยังจะให้ข้าไปทำกับข้าวกับปลาอีกหรือไอ้ลูกชายก็เหมือนกันมันเหมือนเมียมันไม่มีผิดมันเชื่อเมียมันยิ่งกว่าข้าอีกไอ้ลูกคนเนี้ยนางสายใจซึ่งอยู่ในวัยแปดสิบกว่าได้แต่บ่นให้ลูกๆที่ไม่มีใครมาเหลียวแลและสุดท้ายก็แบกสังขารลุกไปทำกับข้าวกับปลาในครัวพอทำเสร็จก็ยกมานั่งทานคนเดียวแบบนี้ทุกๆวันหลังจากทานข้าวเสร็จก็เก็บเสื้อผ้าลงไปซักที่ท่าน้ำทำแบบนี้ทุกๆวันทั้งที่แก่แล้วเย่เดินเหินก็ไม่สะดวกแต่บ่อยครั้งที่ชาวบ้านมักจะเห็นแกถือกะละมังลงไปซักผ้าที่ท่าน้ำด้วยความทุลักทุเล ทุกๆคนที่มาเห็นต่างก็คิดไปในทางเดียวกันว่าที่แกเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะเวรกรรมที่แกเคยทำกับเดือนเพ็ญไว้ในเมื่อก่อนและตอนนี้กรรมนั้นก็ได้ย้อนมาสนองแกแล้วบั้นปลายชีวิตของสายใจต้องได้มาทำงานงกๆภายในบ้านที่แสนจะทุกข์ทรมานแถมยังเป็นที่เกลียดชังของลูกๆนี่คือกฎแห่งกรรมของสายใจที่ได้เคยกระทำสิ่งใดเอาไว้เมื่อถึงเวลาสิ่งนั้นก็ย้อนมาสนองในที่สุด